สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป .1 ป .2 ป .3 หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ ชีวิตและครอบครัว วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสมาชิกในครอบครัว มาตรฐานการเรียนรู้มาตรฐานพ 2.1 นะครับ เข้าใจและเห็นคุณค่าตนเอง ครอบครัว เพศศึกษาและมีทักษะในการดำเนินชีวิต ตัวชี้วัดมาตรฐานนะครับพ 2.1 ป 1/1 นะครับ ระบุสมาชิกในครอบครัว และความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ คือ 1. ระบุสมาชิกในครอบครัวได้ 2. เขียนแผนภาพสมาชิกในครอบครัวได้ นี่เรามาดู ต้นไม้เลยนะครับ เป็นต้นไม้ ในครอบครัวของครอบครัวนะครับ มี ญาติพี่น้องหลายคนมากเลยเนี่ย ครอบครัวไปประกอบไปด้วยสมาชิกหลายคนนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ดูภาพว่ามีใครบ้างครับ เรามาดูภาพนี้กันต่อนะครับ ครอบครัวนี้เป็นอย่างไรครับ มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนับไว้นะครับ เป็นใครกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูซิ ช่วยอธิบายหน่อยซิ อย่างที่นักเรียนเห็นภาพเมื่อกี้นะครับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยสามารถแบ่งได้เลยนะครับ เป็นครอบครัวขนาดเล็กนะครับ เป็นครอบครัวที่ประกอบไปด้วย พ่อแม่และลูกๆครับบางทีครอบครัวนี้นะครับ พ่อแม่และลูกก็อาจมีลูกกี่คนครับอาจมีลูกคนหนึ่งอาจมีลูก2คนอาจมีลูก3คนนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเรียกว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็กอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูครอบครัวขนาดใหญ่กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นครอบครัวที่นอกจากประกอบด้วยพ่อและลูกแล้วนะครับ ก็ยังมีญาติคนอื่นอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เช่นใครนะครับ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอานะครับ ที่มาอาศัยอยู่กับครอบครัวเรา อันนี้เราเรียกว่าครอบครัวขนาดใหญ่ครับ นี่วันนี้ครูจะมีเกมนะครับ เป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ ให้นักเรียนลองทายสิครับว่าเป็นใครกันบ้างเอ่ย ให้นักเรียนดูรูปนี้นะครับแหมกำลังร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานเลยแต่ไม่รู้ร้องเพลงอะไร เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำสิครับลองร้องตามซิว่า เขาร้องเพลงอะไรกันถึงมีความสุขขนาดนี้นะครับแล้วเราลองมาดูซิว่า มีใครบ้าง มีปู่ มีพ่อ มีย่า มีลูกมียาย มีตา มีแม่โอ้โหทุกคน ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับอยู่ในห้วงแห่งดนตรีเลยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูนะครับว่า เราจะมาทวน ความเข้าใจนะครับอีกทีว่าครอบครัวขนาดเล็กเนี่ย เป็นและครอบครัวขนาดใหญ่เนี่ยมีลักษณะอย่างไรครับ ทีนี้นะครับ ข้อ2นะครับครอบครัวของนักเรียนเนี่ยเป็นครอบครัวอย่างไรและประกอบไปด้วยใครบ้างครับ ครอบครัวขนาดเล็กนะครับอย่างที่ครูบอกไปแล้วครูทวนให้อีกทีนะครับก็จะมีพ่อแม่และลูกนะครับ ก็คือมีพ่อแม่และลูกจะมีลูกกี่คนก็ยังจัดอยู่ในครอบครัวเล็กนะครับส่วนครอบครัวขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีญาติคนอื่นมาอาศัยอยู่นะครับเช่นตายายพี่ป้าน้าอานะครับ ครอบครัวขนาดเล็ก ที่พูดไปแล้วนะครับก็จะประกอบด้วยพ่อและแม่แล้วก็ตัวเรานะครับแล้วก็พี่น้องเรานะครับ สรุปเลยนะครับว่าสมาชิกในครอบครัวเราเนี่ย แต่ละครอบครัวอาจมีจำนวนสมาชิกที่แตกต่างกันไปเห็นไหมครับบางทีครูก็ลองให้นักเรียน ลองนับซิในครอบครัวเนี่ย ครอบครัวเราเป็นครอบครัว ที่เล็กหรือใหญ่และประกอบไปด้วยใครบ้างถ้าเรานับได้แล้วบางครอบครัวก็โอ้โห ตัวเรามีคนจำนวนเท่านี้แต่ข้างบ้านเราโอ้โหทำไมมีครอบครัวใหญ่มีคนหลายคนจัง ครอบครัวขนาดเล็กนะครับก็จะประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกนะครับและที่บอกไว้แล้วว่าอาจจะมีพี่น้องเราด้วยนะครับแล้วครอบครัวขนาดใหญ่นะครับนอกจากจะ ประกอบไปด้วยพ่อแม่และตัวเราเองแล้วก็ยังมีญาติคนอื่นที่มาอาศัยอยู่นะครับเช่นปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะครับคนที่มาอาศัยอยู่ใน ครอบครัวเราเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเป็นคนดีนะครับบางทีท่านก็ทำอะไรครับตักเตือนเราบ้าง ท่านก็สั่งสอนเราบ้าง นะครับก็ขอให้เรานะครับเคารพในคำสั่งสอนของท่าน ในคำที่ตักเตือนในคำที่แนะนำนะครับเป็นคำสอนที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราเอาไปดำเนินชีวิตเนี่ยก็ชีวิตก็จะมีความสุขและเราก็จะเป็นคนดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ